นะเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ครับผม
สภาพจิตใจเรา
ดีครับผม ก็ happy ดีครับผมตอนนี้ผมก็ทำงานแล้วก็ ทำบ้านเด็กด้วยครับสนุกดีครับ หัวใจก็ดีครับผม อย่างว่าไม่ได้โสดมานานเนาะก็รู้สึกว่าแรกๆก็
อืมอ่า
วิวนิดนึงครับแต่ว่าตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าผมโอเคผมโฟกัสกับเรื่องงานถามว่ายังหวังดีกันก็หวังดีกันตลอดครับผมผมก็ไม่เคยเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าครับ
แล้วเห็น
ผมกับเขาไม่ได้แบบเราไม่ได้เกลียดชังกันนะครับคือเราจบกันด้วยดีแล้วก็โอเคผมก็ยังหวังว่าให้เขามีความสุขในแบบของเขาอยู่แต่ว่าโอเคเราไม่ได้ร่วมโต๊ะอาหารด้วยกันแล้วแค่นั้นเองครับเพราะผมไม่ได้มีอะไรเกลียดชังกัน
นะเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ครับผม
สภาพจิตใจเรา
ดีครับผม
เออ ดูที่เขิน
<laughs> ครับผมก็ happy ดีครับผมตอนนี้ผมก็ทำงานแล้วก็ ทำบ้านเด็กด้วยครับสนุกดีครับ YBL สนุกมากๆแล้วก็ดูแลตัวเองไปเรื่อยครับ
เออ
ครับผม
หัวใจเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ครับ หัวใจก็ดีครับผม ก็
คือแบบว่ามันโอเคแล้วอะไร
โอเคครับโอเคครับ
เออ
ตอนนี้โอเคเรียบร้อยหมดแล้ว
แม่ไม่ก็ถามเป็นชีวิตโสดมันเป็นยังไงบ้างนะวันนี้ของเรา
ชีวิตโสดก็ อย่างว่าไม่ได้โสดมานานเนาะก็รู้สึกว่าแรกๆก็
อืมอ่า
วิวนิดนึงครับแต่ว่าตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าผมโอเคผมโฟกัสกับเรื่องงานแล้วก็ ผมได้มาทำบาสเด็กของ YBL ไงครับก็เลยมีเวลาที่แบบไปโฟกัสกับอย่างอื่นแล้วก็รู้สึกว่าโอเคผมสนุกแต่ตอนนี้ผมโอเคทุกอย่างแล้วครับ
อืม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 มันจัดการยากไหมครับเพราะว่าด้วยความที่เราก็รู้ว่ากระทิงไม่ได้โสดมานานพอมาโสดปุ๊บมัน
ครับ อืม
เขาเรียกว่ามันงงๆนะ
งงมันก็ไม่งงอะครับคือเราก็ ผมว่าเหมือน อายุทิ้งตอนนี้เหมือนแบบว่ามันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบว่าเราโอเคเราโสดนะครับก็ มันคนละ feel แล้วกันพี่กับแบบเมื่อก่อนที่แบบว่าตอนเด็กๆเราโสดมันอีกแบบหนึ่งแต่ตอนนี้มันโสดก็อีกแบบหนึ่งผมรู้สึกว่า ก็ happy ทุก moment ที่ผมเกิดขึ้นนะครับครับ
มีช่วงเวลาที่ผ่านมาเราใช้เวลาในการแบบฟื้นฟูตัวเองนานไหม
อยู่ใจ
อืม <laughs> ก็สักพักหนึ่งครับ
เหมือนช่วงที่ผ่านมาคืออาจจะไม่ค่อยได้แบบว่าอยากสื่อสารเรื่องนี้มากนักเป็นเพราะว่าเราอยู่สภาพจิตใจ
อ่า อ่าใช่ครับก็ไม่นะครับที่จริงเอาจริงๆคือทิงอะเป็นคนไม่ค่อยพูดเรื่องส่วนตัวอยู่แล้วพี่แล้วก็ถ้าผม happy ตอบเท่าไหนผมก็ตอบไงครับแต่ว่าแบบบางเรื่องผมก็รู้สึกว่า ผมไม่ค่อยอยากบอกออกสื่อเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆอะไม่ใช่ว่าทิงไม่อยากเล่าให้คนอื่นนะพี่ผมก็มีคนที่ผมรู้สึกว่าผมอยากเล่าให้ฟังอย่างเพื่อนใกล้ตัวคนใกล้ๆตัวผมก็เล่าให้ตลอดครับแต่ว่าแบบ มันเขินอะเวลาผมมาเล่าเรื่องอะไรพวกนี้ข้างนอกไงครับมันก็เป็นความสบายใจตัวเองด้วยไงครับ
พอมันอยู่ในสถานะโสดแล้ว
อืม
วางแผนอะไรกับชีวิตตัวเองต่อไปยังไง
ตอนนี้อะครับตอนนี้ก็คือเรื่อยๆเลยพี่ตอนนี้ผมก็ไปเรื่อยๆตอนนี้ก็โฟกัสกับเรื่องทีมบาสครับทีมบาสเด็กแล้วก็เป็น เรื่องงานมากกว่าครับตอนนี้ใช่ครับตอนนี้
ค่ะ ความกระทิงอ่ะคนก็จะมองว่าฮอตหล่อ
เราพี่ถามก่อนเราโสดมาระยะเวลาเท่าไหร่สำหรับทีม
อื ผมจำไม่ได้
ช่วงที่เป็นข่าวอะค่ะ
ใช่ครับน่าจะช่วงนั้นแต่ผมอะคือผมไม่เป็นคนไม่ได้นับอะไรเรื่องพวกนี้เลย
อ่ะเข้าใจผมเพราะว่ามันข่าวมันออกประมาณต้นปีแล้วก็มาพีคอีกทีประมาณปลายมีนาต้นเมษา
อื ม ครับ
อืม
ก็ประมาณนั้นเลยพี่ประมาณนั้นนะครับ
อืมพี่ก็ว่า move on ได้มาสำหรับกระทิง
ก็ move on ได้ไหมเหรอ move on ได้ไหมก็ move on นะครับผมก็คือผมว่าจริงๆอะเรามันก็คือ ปกติเราก็แบบเขาเรียกว่าไงมัน move on ไหม ก็ เหมือนเราตกลงกันมาแล้วว่าแบบประมาณนี้โอเคแล้วก็แยกย้ายกันอย่างเงี้ยครับแค่นั้นเองครับ
เออ เหมือนคุยกันมาแล้วมาคุยกันว่าอะไรยังไง
ใช่ครับใช่ครับแต่ถามว่ายังหวังดีกันก็หวังดีกันตลอดนะครับผม
ก็ยังคุยกันยังเป็นเพื่อนกันได้
ก็อนาคตน่าจะเป็นเพื่อนกันได้ครับ
ที่เห็นเขา
ก็ผมก็ไม่เคยเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าครับ
อ๋อแล้วเห็นที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์ไหม
อืม
หลังจากที่แบบ ลดสถานะแล้ว
อ้าวเห็นครับ
ได้ดู
เอ๊ะไม่ได้ดูแต่เห็นรูปเห็นรูปครับ
เขาบอกว่าเขาเสียใจถ้าแบบรักครั้งต่อไปอยากให้คนที่เข้ามาซื่อสัตย์อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมครับ
กระทิงรู้สึกยังไงคำนี้
ก็ผมก็หวังดีกับเขานะครับก็คือถ้า ผมสำหรับผมอะคือผมกับเขาไม่ได้แบบเราไม่ได้เกลียดชังกันนะครับคือเราจบกันด้วยดีแล้วก็โอเคผมก็ยังหวังว่าให้เขามีความสุขในแบบของเขาอยู่แต่ว่าโอเคเราไม่ได้ร่วมโต๊ะอาหารด้วยกันแล้วแค่นั้นเองครับเพราะผมไม่ได้มีอะไรเกลียดชังกับใคร
อืม
จบกันด้วยดีครับ
โอ้แต่กระทิงรู้สึกไงพอเราโสดหลายคนก็จะรู้สึกแบบว่ากระทิงโสดสักทีเพราะว่าหลายคนติดภาพตั้งแต่เราเข้าวงการมาเรา
<chuckles> ครับ ใชๆๆก็
เออ่ แต่พอวันเนี้ย ที่ถามตรงคือมันเนื้อหอมมากขึ้นไหม
เนื้อหอมมากขึ้นไหม ก็ไม่นะพี่ก็ไม่ผมว่ามันก็ปกติอะคือมันไม่เหมือนเมื่อก่อนไงแบบว่าตอนที่โสดแบบเด็กๆใช่ไหมเราก็จะพยายามตามหาอย่างอื่นอยู่อย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอรอบเนี้ยทิงรู้สึกว่าโอเคผมอยากโฟกัสกับงานด้านอาชีพนักแสดงแค่นั้นนะครับ
เมื่อก่อนมันเป็นยังไงก่อน อืมแต่พอมาโสดอย่างเมื่อกี้ที่พี่ถามไปมันมีคนเข้ามา อยากทำความรู้จักกับเราเยอะไหมอ่ะ
ก็มีคนมาอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ
เออ
ไม่มีใครแบบมาขายขนมจีบ
ไม่มีใคร
ฮะ
เราหรืออะไร
ขายขนมจีบเหรอ เฮ้ยมันยังครับ
แบบทักมาคุยอะไร
DM อะไรอย่างเงี้ย
DM มาไหมไม่มี คือผมอะช่วงนี้คือผมเป็นคนไม่ค่อยตอบอะไรอย่างงี้อยู่แล้วอะครับก็จะมีแบบ คุยแต่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยไม่ค่อยได้โฟกัสครับแล้วก็ผมอะมีเป็นโคชบาสเด็กก็ช่วงนี้ก็เลยแบบ
โฟกัสเด็ก
อาใช่
อ่ะแล้วมุมมองความรักของเราเป็นยังไง
ณวันนี้ในความที่เราเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ก็ผมว่าความรักของผมก็ยังตาม feel ครับก็คือถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกคลิกก็โอเคครับถ้าแบบว่า มันอยู่ที่ feel มากกว่าพี่ผมไม่มี type ตายตัวผมไม่ได้มีแบบว่าวาดหวังไว้ประมาณไหนครับก็คือตาม feel ถ้าเข้ากันได้ก็โอเค
เราไม่ได้เข็ดเรื่องความรักใช่ไหมเพราะด้วยความที่กับ
อืม
อดีตคนรักเราคบกันมานานมาก
อืมครับก็ไม่ได้เข็ดนะครับผมว่า ที่ผ่านมามันก็คือมันก็ happy อะพี่มันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายสำหรับในชีวิตผมมันแค่เป็นเรื่องในแบบที่ผมต้องผ่านไปให้ได้แล้วก็เรื่องที่มันเคยเกิดขึ้นถามว่าดีไหมที่ผ่านมามันก็ดีมากๆครับ
อืมไม่งั้นพี่ถามถ้าเราจะมีรักครั้งใหม่ มันจะต้องเป็นยังไงสำหรับเราที่เรามองไว้ให้เรา
<laughs> อันนี้ตาม feel เลยพี่รักครั้งใหม่ก็คือถ้ามันมามันก็มาครับผมว่าบอกไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่าทิงเป็นคนแบบว่าเรื่องความรักมันเป็น เรียกว่า feel เป็นเรื่องแบบเคมีกันมากกว่าอย่างเงี้ยครับแบบ ผมจะไปคาดหวังว่าแบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมไม่เคยครับก็คือแบบเหมือนเราทำความรู้จักกันโอเคถ้าผมชอบเขาแล้วก็เรารู้สึกว่าดีต่อกันก็ ลองศึกษากันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วมันจะมายังไงในเมื่อเราไม่ออกจากสนามบาสเลยลูก
<laughs> ก็
ไม่ไปผับไม่ไปไหนไม่ไปกลางคืนหนูจะไปยังไง
เออก็มีเดี๋ยวนี้ผมก็ไปเที่ยวบ้างครับแต่ว่าเออเนาะช่วงนี้ผมก็อยู่สนามบาสบ่อยแล้วก็มีแข่งบาสเวิร์กพอยต์ด้วย
เออ ไม่มีดีลผ่านเพื่อนหรอมะ
ดิวผ่านเพื่อน
เพื่อนแบบเออไม่เพื่อนเราแบบว่าเออ
เพื่อนแนะน
เพื่อนแนะนำ
แนะนำมา
ำ
เหรอ
เออ
เออ
ไม่มีเพื่อนแนะนำไม่มีตอนนี้ยังไม่มีตอนนี้ยังครับ
เออ ถ้าเขาเข้ามาจีบเราเราทำตัวถูกไหมเพราะว่าเราไม่ได้โสดมานาน
เออเนาะผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่าผมจะทำตัวถูกไหม
เออ
ก็ต้องลองดูครับก็ต้องลองดูแต่ผมแบบผมก็เปิดโอเคครับไม่ได้แบบว่าปิดกั้นตัวเองหรือว่าไงแต่ก็ตาม feel อาจจะเขินบ้างอะไรบ้างแล้วแต่
เออในแก๊งเราโสดกันเยอะมั้ยไอ้ที่เล่นบาสด้วยกันเนี่ยเป็นทีมอะ
โอ้ เยอะครับครึ่งหนึ่งแล้วกันครับ
โอ้โห
มีเพื่อนเยอะมีเพื่อนโสด
มีเพื่อนโสดเยอะครับ ก็เลยแบบโอเคเรามีกีฬาเล่นกันมีคนแบบที่แบบโสดๆเหมือนกันก็โอเคมาเจอกันบ่อยๆอะไรเงี้ยครับ
เออ